Saddajan
พวกแกเป็นคนยังไงเวลาล้างชาม หนึ่ง ชอบดมชาม
โคตรเหม็นเลย อืมอืม ยอดเลยสุดยอดสุดยอดเนี่ย น้ำยาล้างจานเลย ยังไม่ได้ล้างอีกฮะกูก็ล้างตัวลง
สอง เก็บรายละเอียด สาม ชิล ๆ ล้างไปเล่นไป
จริงป่ะ เพิ่งห้าโมงกว่าโอ้ย รอกันนะ นั่น แม่จะมาแล้วไอ้หาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยจะหล่นอีกเดี๋ยวล้างล้างชามก่อนล้างชามก่อน อ้าวเอี่ยมแล้วมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ใครมาหาเสียงวันนี้ใครมาหาเสียงเฮ้ยหาเสียงดัง
ฮะ ใครมาห้าเสียง
แล้วแบบเสียงเขารถหาเสียงที่ดังจริงด้วย
รถรถล้างดังจริงนะ
เต้นเต้นเต้นด้วยเต้นด้วย ลองด้วยลองด้วย
ฮะ
ลองลอง
เอาเอาเอาแน่แม่ซิงเกิลนี้ต้องลงแล้วนะ หน้าตาไม่หล่อแล้วก็ใจเดียวโอ้ยลองพิษ แม่ ว่าต้องซิงเกิลใหม่ต้องมาเชื่อมั้ง
สี่ เจ้าระเบียบขอให้ได้บุญ
โอ้ ยังลกเลยเราดูดิ โอ้ย เดี๋ยวจัดก่อน แม่งจัดไปไม่เป็นระเบียบเลยไม่เคยจะเรียบลงเรียบร้อยเดี๋ยวอ๋อเก็บ เก็บนี่ก่อนจะได้ดูน้อยๆโอ้โหมาเต็มหมดเต็มสิ่งใครมันจะมีกำลังใจนะ ล้างทำอะไร มันเหนื่อยแย่เลยเหรอ ใช่ไหมคนดู เหนื่อยมาแล้ว อันนี้เดี๋ยว เอาใส่นี่ก่อนอันนี้ช้อนแยกช้อนไว้ อีแม่เย็ดด้วย แยกไว้เนี่ยเอ้า